ดอกบานเยอะมาผสมเกสรกันค่ะ กลุ่มดอกสีค่ะ อันนี้จะเป็น two-tone pastel ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Wanverr Channel ค่ะ ต้องเวอร์เบอร์นี้เลยเหรอ ค่ะ วันนี้ค่ะหวานจะพาทุกท่านมาชมดอกแอสโตรที่กำลังบานค่ะ ทำไมถึงอยากให้ชม เพราะว่าอยากให้ ดูลักษณะของสีดอกด้วยนะคะ แล้วก็วิธีการผสมเกสรของเขาค่ะ ต้นของเขาเนี่ยก็จะง่ายเป็นพิเศษเลย ไม่เหมือนกับแมมที่หวานจะรู้สึกว่าจะต้องเพ่งมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ แล้วก็จริงๆนะคะ ก่อนหน้านี้ เดือนนี้เดือนพฤศจิกายนเนาะ ก่อนหน้านี้เขาก็บานเยอะไปรอบนึงแล้วนะคะ บานเยอะมาก แต่นั้นก็ไม่ได้เก็บภาพไว้ค่ะ แล้วก็อีกอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นต้นฤดู ต้นปีใหม่ค่ะ ที่เขาจะบานอีกรอบนึงนะคะ อันนั้นก็จะเป็นทุ่งเลย เดี๋ยวหวานจะนำภาพเหล่านั้นนะคะ มาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปผสมเกสรกันก่อนค่ะ พอเราเข้าโรงเรือนมา เราก็จะเห็นว่ามีดอกสีเหลืองบานเยอะแยะเลยค่ะ ดอกสีเหลืองนี่แหละค่ะ เป็นดอกพื้นฐานของไม้แอสโตรไฟตัมค่ะ กลุ่มดอกสีค่ะ อันนี้จะเป็น two-tone pastel ค่ะ ชมพูพาสเทลหน่อยๆ ออกโทนส้มเบาๆนะคะ น้องจะมีกลีบชมพู ที่ค่อนข้างชัดเจน ชมพูเข้มตรงนี้ไล่โทนมาค่ะ จากเหลืองขาวแล้วก็ไปชมพูตรงขอบกลีบนี้นะคะ สีแบบนี้เราก็จะหวงเป็นพิเศษเพราะว่านานๆจะเจอแบบนี้สักทีนึงค่ะ น้องช่อขนนกค่ะจะเป็นโทนชมพูม่วงค่ะ เราสนใจดอกก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปสนใจลำต้นนะคะ ส่วนลำต้นน้องเกิดจากอะไรนั้นเป็นแผลจากอะไรเดี๋ยวเราจะมาบอกกันอีกทีนึงนะคะ นี่ให้ดูดอกก่อน นี่น้องก็จะเป็นสีชมพูม่วงนะคะ น่าจะบานประมาณ สองถึงสาม วันแล้วค่ะ ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะหุบเต็มทีค่ะ ดอกแบบนี้เรียกว่าดอกขนนกค่ะ ดอกขนนกก็จะเป็นปุยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นช่อๆ เหมือนขนนกค่ะ กลีบด้านนอกอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นขีดชมพูค่ะ ไล่สีไปนะคะ ด้านนอกเป็นชมพูเข้ม แล้วก็เป็นเหลืองขาวด้านในนะคะ ต้นซูเปอร์นี้ก็เหมือนกันค่ะตรงกลาง ต้นตรงกลางนี้ค่ะ ด้านนอกเป็นชมพูเข้มนะคะ เป็นขีดขีดข้างในเป็นสีเหลืองออกพาสเทลไปทางขาวค่ะ ส่วนต้นนี้ ก็จะเป็นสีชมพูม่วง ซึ่งด้านนอกก็จะเป็นสีม่วงชัดๆเลยนะคะ เป็นแม่พันธุ์ที่ดีมากเพราะว่าเราจะได้ดอกสีเยอะๆเลยค่ะ ถัดมาเป็นดอกกลุ่มชินโชวะค่ะ ดอกชินโชวะก็จะมีลักษณะเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ เป็นเส้นฝอยๆ จริงๆหวานชอบแบบนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันแปลกกว่าดอกดอกแอสโตรแบบอื่นค่ะ ก็จะชอบเส้นที่เป็นเส้นๆแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นสีโอรสค่ะ เป็นส้มโอรสนะคะ ไม่เหลืองแล้วก็ไม่ชมพูจนเกินไปค่ะ สีนี้จะชอบมากเพราะว่าได้ลูกมาแล้วก็จะเป็นสีหวานๆโอรสเลยนะคะ อีกต้นก็เช่นเดียวกันค่ะ สีโทนโอรสเหมือนกันค่ะ เป็นชินโชวะนี่ก็จะติดแท็กแดงไว้เพราะว่าห่วงนะคะ เวลามีลูกค้ามาดูที่สวนก็จะบอกลูกค้าว่าต้นแบบนี้ก็ยังไม่ขายค่ะ ยังเก็บไว้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่เพราะว่านานๆจะเจอดอกแบบนี้สักทีหนึ่งนะคะ โอ้กลุ่มนี้บานเก่งมากเลยค่ะ ตอนนี้แสงเริ่มจะหมดเพื่อนๆก็เริ่มหุบกันไปบ้างแล้วนะคะ คนนี้เขายังบานอยู่เลยค่ะ เป็นต้นใหญ่ด้วยเราอยู่กันมาก็หลายปีแล้วค่ะ ประมาณเกือบสิบปีแล้วล่ะกับต้นนี้นะคะ บานเป็นช่อใหญ่มาก แล้วก็เป็นดอกที่มีลักษณะเป็นสีขาวค่ะ ดอกสีขาวนี่หวานก็จะชอบเหมือนกันนะคะ ถัดมาก็อันนี้เป็นทูโทนเหมือนเดิมนะคะ มีชมพู ขีด ด้านล่างนะคะ น้องก็เป็นสีขาวค่ะต้นนี้ บานสวยเป็นกลีบที่ละเอียดละเอียดค่ะ บานเป็นช่อเรียงกันติดกันเลย นี่โชว์ความดอกของน้องค่ะ จริงๆยังไม่สุดนะ จะมีช่วงหนึ่งที่เยอะมากกว่านี้เป็นทุ่งเลยค่ะ เราเจอแล้วค่ะ มีอีกต้นหนึ่งเป็นดอกสีชมพูเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เรียกทูโทนได้อยู่เพราะว่ายังมีสีเหลืองปนอยู่นะคะ แต่ว่าเชื้อชมพูเขาก็จะเข้มกว่า เข้มกว่า ต้นเมื่อกี้นะคะ สวยจังเลย คราวนี้เรามาชมวิธีการผสมเกสรกันค่ะ เดี๋ยวหวานก็จะทำหน้าที่เป็นผึ้งนะคะ คอยผสมเกสรดอกไม้ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์มีเหมือนเดิมเลยค่ะ ฟอร์เซปค่ะ ฟอร์เซปก็จะเป็นอุปกรณ์ปลายแหลมแบบนี้นะคะ เอาไว้คีบละอองเกสรแล้วก็ไม่ไม่หลุดง่ายๆด้วยค่ะ วิธีการเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ทั้งหมดเลยคือเกสรตัวผู้ แอสโตรเนี่ยหวานจะชอบเพราะว่าดอกเขาจะเป็นช่อที่ใหญ่นะคะ แล้วก็เกสรทั้งหมดเนี่ยจะค่อนข้างเห็นได้ชัดมากกว่าแมมค่ะ ก็ทำให้ง่ายต่อการผสมนะคะ ตรงนี้ที่หวานคีบก็คือจะเป็นในส่วนของเกสรตัวผู้ทั้งหมดนะคะ ตัวเล็กๆนี่คือเกสรตัวผู้ ส่วนตรงนี้นะคะ คือกลีบเกสรตัวเมียค่ะ เกสรตัวเมียเขาก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ นี่เป็นลักษณะกลีบของเกสรตัวเมียค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวหวานให้ดูน้องชินใกล้ๆ น้องชินนะคะ ตรงนี้จะเป็นเกสรตัวผู้ เยอะมาก อยู่รอบๆน้องนะคะ เกสรตัวผู้ค่ะ เยอะมากเลย ตรงกลางก็คือเกสรตัวเมีย ตรงนี้ที่ชูคอขึ้นมานะคะ เกสรตัวเมียค่ะ เดี๋ยวหวานจะเริ่มผสมน้องชินก่อน ก็เอาชินเข้าชินค่ะ ดอกชินเข้าดอกชินจะทำให้ลูกออกมามีโอกาสเกิดเป็นชินโชวะได้มากขึ้นนะคะ ฟอร์มตัวนี้ ฟอร์มต้นนี้ดีด้วยค่ะ เป็นฟอร์มปลาดาวค่ะ เป็นฟอร์มเว้าสวยมาก ก็จะทำให้เราอาจจะได้ลูกนะคะ ลุ้นลูกกันว่าจะเป็นดอกชินโชวะ สีพาสเทล แล้วก็เป็นทรงปลาดาวนี้ไหมนะคะ อยากให้ลูกเป็นแบบไหนแล้วก็คัดพ่อแม่แบบนั้นได้เลยค่ะ หวานก็จะทำการผสมเกสร ดึงละอองเกสรมานะคะ ได้แล้ว แบบนี้นะคะ คือละอองเกสรตัวผู้เมื่อกี้ที่หวานหยิบออกมาจากตัวเมีย แล้วก็ใช้ฟอร์เซปช่วยค่ะ คีบเกสรตัวเมีย ให้แยกออกนะคะ เล็กน้อยแล้วเราก็ใส่เกสรตัวผู้ลงไปในในช่อของเกสรตัวเมียค่ะ เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็สลับกันค่ะ เอาต้นนี้เกสรตัวผู้แบบนี้นะคะ คีบออกมาเลย ได้แล้วมีที่ติดฟอร์เซปอยู่นะคะ คือเกสรตัวผู้ค่ะ เราก็จัดการใส่ช่อเกสรตัวเมียได้เลยค่ะ แปะแปะไปเลย เอาฟอร์เซปอีกข้างช่วยกันเขี่ยเกสรตัวเมียลงไป ไม่เกสรตัวผู้ลงไปค่ะ ขอโทษที เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ระหว่างการผสมเกสรน้องชินนะคะ ก็จะมีฝอยๆติดอยู่ ตรงกลางนะคะ ของเกสรตัวเมียค่ะ จะมีลูกค้านะคะที่เป็นมือใหม่ที่เพิ่งสนใจในการเลี้ยงต้นไม้นะคะ ก็จะมีคำถามมาว่าตุ่มตรงกลางที่เกิดขึ้นระหว่างลำต้นนะคะ คือตุ่มอะไร ซึ่งต้นนี้ กำลังมีตุ่มตรงนี้เรียกว่าตุ่มดอกนะคะ ตุ่มดอกที่เขากำลังจะมีดอกให้เราเนี่ยแหละค่ะ เขาก็จะค่อยๆงอกออกมาจนจนฟูฟ่องได้เลย แล้วก็ต้นนี้เนี่ยหวานคิดว่าน่าจะเป็นสีทูโทน เพราะว่าข้างนอกเนี่ยเขาจะออกเป็นสีออกชมพูค่ะ ที่ที่ไม่ใช่สีเหลือง นะคะ หรือว่าถ้าโชคดีเนี่ยก็ขอให้เป็นสีชมพูเลยก็ได้ค่ะ <laughs> ส่วนถัดมาค่ะ อ่า ลักษณะแบบนี้ที่เป็น ที่ไม่ใช่ช่อ แต่ว่าเป็นการกลมๆอยู่นะคะ เป็นตุ่มกลมๆ เรียกว่าการติดฝักนะคะ หลังจากที่หวานเพิ่งผสมเกสรไป เขาก็จะติดฝักแบบนี้นะคะ ถ้าผสมติดเขาก็จะตั้งท้องแบบนี้เลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์นะคะ ถึงจะเด็ดได้ค่ะ ตอนนี้เขาก็ตั้งท้องอยู่ แล้วก็ทำไงถึงจะรู้ว่าสุกแล้วเด็ดได้แล้ว ก็เราก็ทำการลองดึงดูค่ะ ถ้าดึงเราเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยเขาติดกับลำต้นอยู่ แสดงว่าฝักยังไม่สุกนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือฝักจะต้องเอนตัวลง จนจนหลุดมือจากเราได้ค่ะ เราเราดึงโดยที่เราไม่ต้องใช้แรงเลย เขาก็หลุดออกมา เขาก็คือเขาจะต้องล้มเป็นแนวนอนก่อนนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ค่ะ เรามาดูตัวอย่างของฝักที่สุกแล้วกันนะคะ อ่า ตรงนี้มีพอดี ก็จะเป็นฝักที่สุกแล้วนะคะ เป็น เป็นเอ็นเป็นแนวนอนแล้วค่ะ เริ่มล้มแล้วเหมือนประมาณว่าดึงฉันออกไปที ค่ะ นี้เราก็ดึงน้องได้เลยเพราะว่าน้องหลุดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือฝักของน้องที่สุกแล้ว แล้วก็ข้างในก็จะมีเมล็ดอยู่เยอะแยะเลยค่ะ เมล็ดของน้องเป็นแบบไหน เมล็ดแอสโซนี่ก็จะเป็นเมล็ดที่ใหญ่นะคะ ก็สามารถค่อยๆฉีกน้อง แล้วก็เมล็ดก็อยู่ในนี้เพียบเลย เป็นสีน้ำตาลกลมๆนะคะ เม็ดใหญ่พอสมควร ใหญ่กว่าพวกแมมอีกค่ะ นี่นะคะ นี่คือเมล็ดนะคะ เมล็ดของน้องเขาค่ะ เราก็นำไปล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ผึ่ง ผึ่งให้แห้ง ให้แห้งสนิทสักสองวันก็ได้ค่ะ เมื่อแห้งสนิทเขาก็เวลาเราไปเพาะเนี่ยค่ะ ความเสี่ยงของการเกิดเชื้อราก็จะน้อยลงนะคะ ค่ะ หลังจากที่หวานผสมเกสรไปแล้วนะคะ หวานก็จะยังไม่ให้น้ำเขาค่ะ จะแยกเขาไว้ก่อน แล้วก็เพื่อให้มั่นใจว่าเขาผสมติดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงให้น้ำเขาในวันถัดๆไปค่ะ แล้วก็วันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะ สำหรับวิธีการผสมเกสร รวมไปถึงการชมดอกสวยๆของน้องแอสโตรไฟตัมค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ต้นนี้ดอกขนนกค่ะ ต้นนี้ดอกชิน ไม่ใช่ ชินโชวะค่ะ